เอาละครับท่านผู้ชมแล้วเบรกที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันของนักรบทั้ง3คนของเราเนี่ยนะครับ ว่าทั้ง3คนเขามีไลฟ์สไตล์เป็นยังไงกันบ้างแล้วอาหารที่เขากินเป็นยังไงเพื่อที่ผมจะได้มาดีไซน์เมนูที่เป็นเมนูชูสุขภาพที่เหมาะกับพวกเขาทั้ง3คนเข้ามาคุยกันทั้ง3คนเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเราบ้างคราวนี้ มีไลฟ์สไตล์การดำเนินชีวิตปกติประจำวันกันยังไงบ้าง
ครับก็มื้อเช้าก็เรียบง่ายครับโจ๊กข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยครับเครื่องดื่มก็น้ำเปล่าน้ำอัดลมบ้างบางที
อ๋อ ครับ
ผมมื้อเที่ยงส่วนใหญ่ก็ส่วน โปรดปรานก็คือข้าวผัดปูที่ชอบทานข้าวผัดปูครับ
อืม
ก็น้ำอัดลม
ครับ
มื้อเย็นก็จะเป็นข้าวกับกับข้าวธรรมดาเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ๋อก็กินแบบปกติแล้วแหละกินข้าว3มื้อปกติเอาแบบที่เราซื้อหาได้ง่ายๆแต่เราไม่ได้ทำกับข้าวกินเองอยู่แล้วแต่ที่บ้านอยู่กับที่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ตามแต่ว่าที่บ้านทำอะไรบ้างแต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็ซื้อ โอเคต่อไป
ก็ ผมชอบกินข้าวมันไก่
ชอบกินข้าวมันไก่
ง่ายๆที่มันเร็วๆอะ
อ่า
เพราะชีวิตมัน
เรารีบไปไหนหรือเปล่าเรา
เผื่อมีไฟไหม้นะ
อ๋อ เราทันเราจะได้ไปทันเตรียมตัวตลอดอันนี้เรา
เตรียมตัวตลอด อะไรที่เร็วๆกินเร็วๆเนี่ย
กินเร็วๆกินเลยลากไก่นี่ก็ลากกินในน้ำ
กินในน้ำ
ดิบๆ <laughs> เรากินข้าวมันไก่ส่วนใหญ่
ครับข้าวมันไก่ข้าวราดแกงก็ชอบกินเนี่ย
ข้าวราดแกงข้าวมันไก่คือเอาง่ายเร็ว
มันง่ายดีเร็วดี ใช่ครับ
ไม่อาหารตามสั่งนี่ต้องใช้เวลาทำไม่เอา
อาหารตามสั่งไม่ค่อยสั่ง
เอาแบบว่าข้าวมันไก่นี่ตัดมาปุ๊บสับโป๊ะเป๊ะเอาเลย
เขาสั่งแม่ค้าจะด่าประจำ
อืม
เรื่องมากไม่ใส่นู่นบ้างไม่ใส่นี่บ้างผมจะไม่กินหอมเลยหอมผมไม่ชอบหอมใหญ่ที่เหลือในโลกกินได้หมดทุกอย่าง
อืม อืม อ๋อ อืมโอเคครับ
เช้าส่วนใหญ่จะรีบไปทำงานครับตอนเช้าก็กาแฟ เที่ยงก็ ข้าวแกงทั่วไป
อืม
เย็นเอาอาจจะส้มตำบ้างหรือว่าอาหารตามสั่งหรือว่าตาม บุฟเฟ่อะไรต่างๆเนี่ยครับมื้อเย็นก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อย
มื้อเย็นนี่หนักบุฟเฟ่
หนักบุฟเฟ่ <laughs> บุฟเฟ่บ้าง
พลังงาน
ใช้เพราะว่าไปกินเราไปกินหนักมื้อเย็น
ครับหนักมื้อเย็น บางทีก็สังสรรค์บ้างอะไรครับ บางครั้ง
ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะสังสรรค์
ไม่ใช่ครับ <laughs> แต่มื้อเย็นครับมื้อเย็น
มื้อเย็นอ๋อโอเคมื้อเย็นเราสังสรรค์
ครับ
มื้อเช้าก็กาแฟอะไรปกติทั่วไปครับอาหารที่เรากินส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่ซื้อข้างนอกนะ
กาแฟอย่างเดียว
ว่า เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เน้นเรื่องโภชนาการอะไรใช่ป่ะเอาสะดวกเขาว่า
ใช่ครับ
จริงๆแล้วโภชนาการที่เหมาะกับพวกเราที่สุดอาหารที่เหมาะกับ activity ของเราต้องเป็นโปรตีนเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าร่างกายเราถือว่าทำงานหนักมากนะ
ครับ
เพราะใช้กล้ามเนื้อเนี่ยในการวิ่งขึ้นวิ่งลง ในการที่เราจะโฟกัสสมาธิทุกอย่างในการที่จะเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยเรียกว่าใช้ร่างกายที่จุดพีคจุดสูงสุดของร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นสมาธิ ทุกอย่างใช้กำลังที่จุดสูงสุดเพราะฉะนั้น อาหารที่เหมาะกับพวกเรา ก็จะเป็นโปรตีน เพราะโปรตีนเนี่ยจะให้การซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย จะช่วยพวกกล้ามเนื้อการทำงานต่างๆของระบบกล้ามเนื้อ ในร่างกายได้ดีมาก เอาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นก็คือวิตามิน วิตามินที่เหมาะกับพวกเราก็คือวิตามิน B วิตามิน C วันนี้ เดี๋ยวผมจะรังสรรค์เมนูที่ มีสารอาหารเหล่านี้มีโปรตีนครบถ้วนมีวิตามิน ที่สำคัญ ช่วยคลายร้อนให้กับ นักผจญเพลิง
กินแล้วเย็นเลย
กินแล้วเย็นเลยกินแล้วเย็นเลยใส่เข้าไปปุ๊บเฮ้ยเย็น <laughs> เป็นไงน่าสนใจว่ะ
ครับ
เอาละ เห็นมันตั้งอย่างนี้ตั้งแต่แรกๆเริ่มรายการแล้ว
ครับ
รู้จักใช่ไหม
รู้จักครับ
ครับ
แน่นอนผมก็รู้จักมันคือ
วัน
ว่านหางจระเข้ครับ
ว่านหางจระเข้ นะบางคนบอกถ้าต่อยมวยบอกถ้าว่านหางจระเข้ก็มี ไอ้จระเข้ฟาดหาง บอก
ตกลงเป็นว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้ไม่ใช่ว่านจระเข้ฟาดหางนี่คือว่านหางจระเข้ รู้จักสรรพคุณมันไหม
ก็ตอนเด็กๆครับเคยโดนไฟลวกก็เอาด้านในมันนะครับมาทาตรงจุดที่โดนไฟลวก
เอาเนื้อมันมาทาตัวนั้นช่วยได้ครับช่วยได้ถือว่ารู้จริง
ครับ
นะเพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยรักษาสมานแผลได้ดียิ่งพวกแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยช่วยได้ดี
ครับ
แล้วเราเคยเอามาทำอะไรบ้าง
นั่นครับแม่ก็ตัดมาตอนน้ำร้อนลวกไฟลวกนะครับเอามาทาเอาไอ้ใสๆข้างในมาทา
น้ำร้อนลวก ครับเนื้อมันเขาเรียกเนื้อมัน
เนื้อครับเนื้อ
เนื้อมันเอามาทา ของเราล่ะ
เคยทานที่เป็นน้ำอะครับที่เป็นขวดแล้วก็
น้ำว่านหางจระเข้น้ำว่านหางจระเข้สรรพคุณมันเป็นยาเย็นมันช่วยทำให้เรา
มีใช่
ไม่ร้อนใน
อืม
แล้วมันจะช่วยบำรุงพวกผิวได้ดีด้วยนะพวกเนี้ย ช่วยเรื่องบำรุงผิว
ว่า
ผิวนี่ดี
ได้ดี
ผิวดี
ดีเลยเนียน
เนี่ยดูสิดูคนกินว่านหางจระเข้
กินประจำ
<laughs> จะสังเกตได้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไง
เห็นได้ชัดเลยนะครับ
ใช่
ลักษณะคงกินทั้งราก
กิน
ต้องปอกเอาเนื้อนะ
ผิดส่วนนะเชฟ
ปอกเอาเนื้อ
<laughs> อ๋อ
กินผิดส่วน
กินผิดส่วน
เคยกินไหมเคยเอามาทำอาหารกินไหม
มันรากมันกินได้หรือเปล่าครับหรือว่า
ตัวเนื้อมันนี่แหละเนื้อมันเลย
กินแต่เนื้อได้อย่างเดียว
เคยไหมเคยเอามาทำอาหารไหม
ไม่เคยครับยังไม่เคยกิน
วันนี้แหละเราจะเคยเพราะวันนี้ผมจะเอาว่านหางจระเข้เนี่ยมาทำยำให้กินชื่อว่ายำอโลเวล่าว้าว
ครับ อ๋อยำ
รสชาติจะเป็นยังไงนั้น รับรองว่า ต้องได้ลุ้น <laughs> นะสงสัยไหมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
นั่นสงสัยครับสงสัยครับ
มันต้องอร่อย มันต้องอร่อยแน่นอนเพราะ อาหารสุขภาพสำหรับผมแล้ว มันต้องดีแล้วมันต้องอร่อย เพราะถ้ามันดีแต่มันไม่อร่อย ผมไม่เรียกมันว่าอาหาร ว้าว แล้วมาเจอกันเบรกหน้าว่า ว่านหางจระเข้เนี่ยผมจะเอามาทำเป็นอาหารที่มันดีแล้วก็อร่อย ได้ยังไง สักครู่เดียว